สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการยกเลิกงานนะคะ กรณีที่ลูกค้าแจ้งยกเลิกเข้ามานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่ username password กด login เข้าไปได้เลยนะคะเสร็จแล้วเมนูด้านขวาที่เราใช้งานกันนะคะ ในการปิดงานหรือว่ายกเลิกงานจะเมนูเดียวกันเลยนะคะ work order service exclusion work order exclusion นะคะเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ create date นะคะ ให้ลบอันแรกออกนะคะ เพื่อให้งานทั้งหมดตั้งแต่อดีตถึงณวันปัจจุบันนะคะ ว่ามีงานคงค้างเท่าไหร่บ้างนะคะ สังเกตงานคงค้างเราจะอยู่ที่ accept หรือ pending นะคะกดไปที่ accept สมมุติว่าเราจะยกเลิกงานนี้แล้วกันเนาะ ตัวนี้เราคลิกเข้าไปก่อน เมื่อกี้นี้นะคะอันนี้เป็นที่ทาง Midea มีการส่งเข้ามาเป็นตัว test นะคะก็คือเป็นชื่อคณิษฐาเป็นเบอร์นี้เราเห็นว่าลูกค้าโทรเข้ามา แล้วแจ้งยกเลิกนะคะ วิธีการยกเลิกเราข้ามเมนูทุกๆสิ่งเลยไปที่ process and resolve process and resolve ระบบมันจะฟ้องมาเลยว่า please select promise date first ก็คือเราต้องย้อนกลับไปเมนูแรกก่อน work order detail แล้วไปใส่วันนัดก่อนนะคะใส่วันนัดก่อนสมมติว่าอันนี้เราจะยกเลิกเนาะเราก็ใส่วันที่ที่เราต้องการยกเลิกแล้วก็กด submit นะคะระบบจะขึ้นมาให้ success ใส่ในส่วนของวันที่กดเสร็จแล้ว เราจะยกเลิกงานนะคะ อันนี้ไปที่ process and resolve วิธีการยกเลิกงานนะคะของศูนย์บริการให้คลิก request cancel เข้าไปนะคะเราจะยกเลิก อันนี้เป็นการ request เข้ามาหา Midea ว่าเคสนี้ฉันขอยกเลิกนะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าลูกค้า cancel คีย์ไว้นิดนึงว่าลูกค้ายกเลิก ลูกค้ายกเลิก เดี๋ยวอันนี้ถักขอใส่เป็น test นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นระบบ test เรานะคะ เสร็จแล้วกด save กด submit จะเห็นว่างานนี้ของเราจะหายไปแล้วนะคะ จากระบบวิธีการไปดูไปดูยังไงเดี๋ยวสักครู่นะคะ อันนี้ทริคนิดนึงนะคะ เวลาที่เรากดตัว request cancel ไปแล้ว เอาเมาส์มาคลิก มันจะสังเกตว่าเขาจะไม่ให้เราคลิกอะไรแล้ว ถือว่าอันนี้ค่ะ เป็นการยกเลิกที่สำเร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราเข้ามาดูที่ work order exclusion นิดนึงซิว่าเมื่อกี้เรามี 4 งานอาจจะเห็นว่า 1 งานหายไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมายกเลิกกันอีก 1 งานนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้น่าจะเป็นงาน test หรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่เปิดงานไปนะคะ อันนี้ก็เป็นงาน test เหมือนกัน ถ้าเป็นชื่อคณิษฐาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะทำการยกเลิกอีกหนึ่งงานนะคะ วิธีการยกเลิกเหมือนเดิมเลยค่ะ เข้าไปที่ job number นั้นๆก่อนนะคะอันนี้เนาะ job number นั้นๆ คลิกเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้วเราต้องใส่ promise date ก่อน เรายกเลิกวันนี้ เราใส่เข้าไปกด submit นะคะ แล้วก็มาที่ process and resolve เสร็จแล้วให้เรากด status ตรงนี้ว่าเป็น request cancel แล้วก็ลูกค้ายกเลิก ใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็กด submit ได้เลย โอเค จะขึ้น success เอามาคลิกนิดนึงนะคะ จะเป็นรูป ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ หมายถึงว่าเราแก้ไขอะไรในงานนั้นไม่ได้แล้ว นะคะ สังเกตว่า work order exclusion เราจะเหลือ 2 งานแล้ว 2 งานเมื่อกี้จะเป็นการสาธิตที่เป็น case test เข้ามานะคะ เรากดยกเลิกเรียบร้อยนะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แนะนำวิธีการยกเลิกงานนะคะ ออกจากระบบนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ